สวัสดีครับผมพี่เลี้ยงเอนะครับ ก็พบกันในรายการนักปฏิบัติธรรมเค้าคุยกันนะครับวันนี้เราจะคุยกันเรื่องอิทธิบาท4กับการฝึกสมาธินะครับก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะครับว่าอิทธิบาท4กับการฝึกสมาธิเนี่ยมีความสัมพันธ์อย่างไรนะครับ แล้ว เราจะเอานำมาประยุกต์ใช้ได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูที่ตัว ชาร์ตนะครับนะครับ อิทธิบาท4กับการฝึกสมาธินะครับ นะครับ คราวนี้ ทั้ง4อย่างนี้นะครับจะสามารถทำให้เราสำเร็จใน การปฏิบัติ สมาธิได้นะครับ อิทธิบาท4เนี่ยนอกจากการที่เรานำมาใช้ในการฝึกในการปฏิบัติแล้วนะครับเราสามารถนำไปใช้ประยุกต์ใช้กับงานอื่นๆอย่างเช่นในกิจการการงานของคุณการเรียนของคุณนะครับหรือการทำกิจกรรมบางอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทั้ง4อย่างนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ1ก็คือมีฉันทะนะครับความพอใจ2มีวิริยะความเพียรพยายามนะครับ3มีจิตตะความรู้สึกนึกคิดนะครับ4วิมังสานะครับหรือการไต่ตองหรือการทดลองหรือการสรุปผลก็ได้นะครับ ครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูแต่ละหัวข้อนะครับฉันทะความพึงพอใจนะครับ อันนี้ก็หมายถึง เรา มอง อย่างเช่นเรามองตัวอย่างนะครับโอเคคนนี้เขาทำแบบนี้แล้วเขาประสบความสำเร็จแบบนี้แล้วเราก็ไปดูไอดอลมาพอเราไปดูไอดอลมาเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ อ๋อเขาทำแบบนี้แล้วเขาจะประสบความสำเร็จแบบนี้นะครับเราจะได้ มีกำลังใจนะครับมีแรงที่จะ ในการฝึกในการปฏิบัตินะครับฉันทะความพึงพอใจคือเราจะต้องจิตจะต้องน้อมไปด้วยก่อนนะครับแบบนี้ครับก็เรียกว่าพอใจในสิ่งที่เราจะทำนะครับนะครับง่ายๆนะครับ ส่วนข้อที่2ก็คือวิริยะความเพียรพยายามอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับไม่ว่าจะกิจการการงานใดๆนะครับการฝึกสมาธิก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นสมถะรูปฌานเนี่ย ยิ่งเราฝึกลึกลงไป ลึกๆเนี่ยโอ้โหมันต้องใช้กำลังความเพียรมากเลยนะครับ ยกตัวอย่างเมื่อก่อนนี้ผมก็เดินจงกรมวันละ6ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย ไปนั่งสมาธิกับหมู่อีกนะครับ 2-3 ชั่วโมงทุกวัน นะครับ นะครับสมัยเป็นพระนะครับแล้วก็ แล้วก็กลับมานั่งที่กุฏิส่วนตัวอีกนะครับปัจจุบัน สึกมาแล้วผมก็ยัง พยายามมา14 ปีก็ยังทำอยู่นะครับแต่ว่าการฝึกปฏิบัติอาจจะไม่ได้เข้มข้นเหมือนกันกับตอนที่เป็นพระภิกษุนะครับ แต่ก็ยังทำอยู่เป็นประจำนะครับผมว่าทำอยู่เป็นประจำทุกวันไม่ได้ขาดเลยนะครับจะมากจะน้อยก็ยังทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ความเพียรพยายามก็ทำให้เรา ประสบความสำเร็จได้เหมือนกันนะครับ อย่างที่3จิตตะนะครับความรู้สึกนึกคิดนะครับความคิดหรือความรู้สึกนะครับอย่างเช่น เราทำธุรกิจอะไรบางอย่างนะครับเราก็ต้องสำรวจดูถูกต้องไหมครับว่าภายในองค์กรของเราเนี่ยหรือภายในร้านค้าของเราเนี่ยมันมีอะไรอยู่บ้างมันมีอะไรหายไปบ้างมีอะไรเสียหายไหมนะครับเหมือนกันเลยครับ จิตตะเนี่ยหรือความคิด หรือความรู้สึกนะครับจิตอันนี้มาจากวิญญาณก็ได้นะครับหรือความรู้สึกนะครับ รู้สึกในสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่เนี่ยคุณก็จะเห็นชัดเจนแล้วนะครับคราวนี้การที่คุณจะมาประยุกต์ใช้ในการฝึกสมาธิเนี่ยอย่างเช่นระหว่างตอนที่คุณกำลังฝึกอยู่นะครับ คุณสติคุณเห็นไหมครับว่าจิตมีความง่วงมีถีนมิทะอย่างเงี้ย มีความลังเลสงสัยอย่างเงี้ยครับ สภาวะต่างๆมีความคิดฟุ้งซ่านแบบนี้ครับ จิตจะต้องสติจะต้องเห็นจิตเห็นความรู้สึกแบบนี้นะครับ นะครับหรือถ้าเป็นทางด้านกุศลเนี่ยคุณก็ต้องเห็นแล้วครับว่าความรู้สึก ของอารมณ์ของกุศลเป็นอย่างไรผ่องใสเป็นแบบไหนความตั้งมั่นเป็นยังไงสงบเบาโล่งโปร่งสบายมีความรู้สึกเป็นแบบไหน เหมือนกับคุณไปสำรวจบ้านของคุณเลยนะครับแต่บ้านในที่นี้ก็หมายถึงจิตของคุณถูกต้องไหมครับ คุณจะต้องสำรวจสิ่งเหล่านี้ให้ดีให้แน่ใจให้ชัดเจนก่อนนะครับเพราะว่า เวลาที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราจะต้องรู้ต้นสายปลายเหตุไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับโดยที่เราไม่ได้รู้อะไรเลยแล้วเราควบคุมอะไรไม่ได้นะครับการที่คุณใช้สติเนี่ยเข้าไปสำรวจความรู้สึกนึกคิดของจิตนะครับ จะทำให้คุณเห็นเลยว่าอ๋อตอนนี้จิตกำลังจะเสวยอะไรอยู่นะครับแล้วเราจะแก้ไขปัญหาได้อย่างไร นะครับแบบนี้นะครับ ส่วนอันที่4ก็คือวิมังสาหรือความไต่ตองหรือการทดลองเนี่ยอันนี้หมายความว่าหลังจากที่คุณปฏิบัติเสร็จแล้วนะครับคุณก็มาเทียบผลดูว่าทำแบบนี้ผลเป็นอย่างไรทำแบบนี้ผลเป็นอย่างไรเพราะว่าการที่คุณเอาผลการทดลองมาสรุปได้เนี่ยคุณจะรู้เลยว่าต่อไปข้างหน้าเนี่ย คุณจะปฏิบัติอย่างไรมันจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นแล้วเราจะแก้ได้อย่างไร นะครับแบบนี้นะครับคราวนี้ อิทธิบาท4เนี่ย สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับสิ่งอื่นๆได้ อันนี้เราพูดถึงเรื่องสมาธิไม่ว่าจะเป็นสมถะหรือ รูปฌานก็ดีอรูปฌานก็ดีนะครับ อันนี้คุณจะต้องนำสิ่งเหล่านี้นะครับมาประยุกต์ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นทั้ง4อย่างนี้นะครับ ถ้าคุณทำได้ทั้ง4อย่างนี้นะครับ จะทำให้คุณ ประสบความสำเร็จในการฝึกในการปฏิบัตินะครับ ก็พอที่จะมองภาพออกแล้วนะครับว่าอิทธิบาท4เนี่ย เราสามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ อย่างเช่นคุณไปเรียนหนังสือ ใช่ไหมคุณก็ต้อง คุณอยากจะเรียนคณะอะไรที่คุณต้องการอยากจะเรียนเพราะว่าคุณไปเห็นตัวอย่างมาแล้วใช่ไหมครับคุณอยากจะเรียนคณะแพทย์คณะวิศวะหรือคณะสถาปัตย์หรือศิลปกรรม นะครับคุณก็ไปเห็นตัวอย่างมาแล้วมีความรู้สึก นะครับ นะครับมีความพึงพอใจกับคณะเหล่านั้นใช่ไหมต่อไปคุณก็พยายามเรียนใช้ความเพียรในการเรียน นะครับต่อไปคุณก็มาหมั่นสำรวจว่า ตอนที่คุณเรียนอยู่เนี่ย มันมีอะไรบ้าง มันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างตอนที่คุณเรียนเหมือนคุณสำรวจบ้านของคุณเองใช่ไหม คุณจะไปเรียนคณะ ศิลปกรรมคุณต้องใช้อะไรบ้างมีสีมีอะไรบ้างถูกต้องไหม กระดาษอะไรแบบไหนคุณก็ต้องสำรวจไปนะครับ ส่วนอันสุดท้ายก็คือวิมังสาคือคุณก็ต้องมาสรุปผลว่าตอนนี้เราทำอะไรไปได้บ้างแล้วอันไหนที่ยังทำไม่ได้แก้ไขซะคุณจะเห็นปัญหาแล้วคุณก็กลับไปทำใหม่ นะครับเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นการปฏิบัติเนี่ยเราสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้หรือแม้แต่ใช้ในการ ปฏิบัติก็ได้นะครับส่วนอิทธิบาท4เนี่ยเป็นตัวเครื่องช่วยทำให้เราประสบผลสำเร็จได้นะครับคนที่เขาไม่ประสบผลสำเร็จในการปฏิบัติเป็นไงครับเพราะเขาไม่มีสิ่งเหล่านี้ เขาไม่มีอิทธิบาท4หลายๆท่านที่ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติทั้งทางโลกทั้งทางธรรมเนี่ยเขามีอิทธิบาท4กันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับว่าสิ่งเหล่านี้ที่มาแนะนำในรายการนักปฏิบัติธรรมวันนี้นะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรายการนะครับ ก็ขอบพระคุณYouTube Member ด้วยนะครับ ท่านก็จะได้รับฟังหรือได้รับชมคลิปก่อนใครแล้วกันนะครับส่วนท่านที่ยังไม่เป็นก็เรียนเชิญนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะครับทุกครั้งที่มีการกดไลค์หรือกดแชร์หรือมีการคอมเมนต์เนี่ยฟีดก็จะเด้งบ่อยขึ้นนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านในการปฏิบัติธรรมด้วยนะครับ ผมพี่เลี้ยงเอลาไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ลาแล้วครับสวัสดีครับ